ในเรื่องของการใช้สินค้าแบบ owner อะค่ะ กิ๊กอยากแนะนำในส่วนของเซต King of Super Antioxidant นะคะ เพราะอะไรนะคะ เพราะว่าเซตนี้ค่ะเป็นเซตที่ดูแลสุขภาพองค์รวมทั้งหมดในร่างกายเราเลยค่ะ แล้วก็ทานง่ายอร่อยนะคะ ทุกคนเนี่ยสามารถทานได้ค่ะ ที่สำคัญที่สุดค่ะ มันมีงานวิจัยรับรอง แล้วก็วัดผลค่าเลือดได้ ดังนั้นนะคะ ท่านทานไปแล้ว ท่านไม่ได้แค่รู้สึกดีค่ะ แต่ท่านยังมีในเรื่องของค่าเลือดนำไปเป็นหลักฐานให้กับคนที่ท่านแนะนำเนี่ย เขาได้มั่นใจได้ด้วยนะคะ ซึ่งตอนนี้ค่ะ การเปิดธุรกิจด้วยเซตนี้ค่ะ ก็เรียกได้ว่าคุ้มค่ามากๆ ตรงที่ว่าปกติเซตนี้อยู่ที่ราคา สามหมื่นแปดพันหกร้อยห้า บาทใช่ไหมคะ สมาชิกอยู่ที่ประมาณ สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อยห้าสิบ บาท แต่ถ้าท่านเปิดธุรกิจด้วยเซตเทรนโลกนี้นะคะ จะได้ราคาพิเศษนะคะ เหลือ สองหมื่นสี่พันหกร้อย บาทเท่านั้น และท่านจะได้รับในเรื่องของการฟรีค่าสมัครหรือว่าค่าแพลตฟอร์ม หกร้อย บาทด้วยนะคะ แล้วก็ได้ราคาลดลงจากต้นทุนอีกตั้ง ห้าพัน กว่าบาท แล้วเซตนี้มันทานได้ สาม เดือนตามงานวิจัยด้วยค่ะ ก็เป็นเซตที่คุ้มค่าวัดผลได้ แล้วก็บอกต่อง่ายมากๆเลยนะคะ และกิ๊กจะบอกว่ามันคุ้มยังไงบ้าง คือสินค้าของเราเนี่ยราคาหลักหมื่น แต่คุณภาพหลักครึ่งแสนนะคะ ยังไง คือในส่วนของตัวสีแดงเนี่ยค่ะ จะเป็นตัวกำจัดสารพิษในเลือดแล้วก็ตับค่ะ ถ้าเปรียบเทียบแล้วมันก็เปรียบเทียบเหมือนเครื่องกรองน้ำค่ะ ที่พวกเราอะค่ะ กรองน้ำเพื่อให้น้ำบริสุทธิ์เข้าไปจะได้ไม่มีสารพิษอยู่ในร่างกายเราใช่ไหมคะ ซึ่งเครื่องกรองน้ำก็อยู่ที่ประมาณเกือบ สี่หมื่น บาทและ และในส่วนของขวดสีทองเนี่ยค่ะ จะเป็นตัวที่ได้ช่วยเรื่องของการกำจัดสารพิษระดับในเซลล์ตั้งแต่เราหายใจ ก็เหมือนกับท่านมีเครื่องกรองอากาศอะค่ะ ซึ่งก็ราคาเป็นหมื่นใช่ไหมคะ รวมๆกันก็เกือบ สี่หมื่น แล้วนะคะ แล้วในส่วนของตัว Life Essential ที่เป็นเม็ดที่เป็นอาหารเซลล์เนี่ย ถ้าเปรียบแล้วคือท่านต้องซื้อวิตามินนะคะ ทั้ง shelf เลยอะถึงจะได้รับสารอาหาร ห้าสิบ ชนิด เท่ากับกล่องกล่องนี้ค่ะ รวมๆแล้วคิดว่าก็เกือบจะ ห้าหมื่น บาทนะคะ หรือความยุ่งยากในการหาอาหารทานให้ตามโภชนาการ ก็เรียกได้ว่าตีมูลค่าไม่ได้เลยนะคะ เพราะว่าการจะทานผักได้วันละ สี่ถึงหก ทัพพี หรือผลไม้ สามถึงห้า ส่วน หรือปริมาณน้ำตาลน้อยๆ คือมันยากอะค่ะ ที่จะทำแบบนี้ได้ ดังนั้นเซตนี้ค่ะ คุ้มค่ามากๆ ราคาหลักหมื่น แต่คุณภาพครึ่งแสนค่ะ และนี่ก็จะเป็นในส่วนของผลลัพธ์จากที่คุณพ่อกิ๊กอะค่ะ ได้ทานผลิตภัณฑ์ ในส่วนของ KOA นะคะ คือจริงๆผลเลือดตัวนี้พ่อทานตัวแรกคือตัวมากิเฉยๆค่ะ แต่ปัจจุบันนี้ท่านก็ได้ทานทั้งหมดสามตัวแล้วค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ ซึ่งตอนนั้นกิ๊กให้พ่อทดลองทานมากิเพราะว่าพ่อคุณพ่อเป็นคนดื่มหนักค่ะ ก็เลยทำให้ค่าตับของพ่อตอนเมษาห้าแปดเนี่ยอยู่ที่ สี่สิบแปด สี่สิบห้า พอทานต่อเนื่องมาสามเดือนค่ะ มีค่าหนึ่งลดลงนะคะ เหลือ สามสิบสาม ค่ะ ค่าหนึ่งเพิ่มขึ้น ซึ่งกิ๊กก็ได้ปรึกษานะคะ ทาง คุณหมอที่ทำธุรกิจ Unilever Life อะค่ะ ว่าตรงนี้มันเป็นอะไรไหม คุณหมอบอกว่าไม่เป็นไรหรอกให้ทานต่อค่ะ จนคุณพ่อทานต่อเนื่องมาสี่ปี ซึ่งตอนนี้ก็เริ่มได้ทานตัว Life Essential แล้วก็ตัว Lock Berkey เข้ามาร่วมด้วยแล้วนะคะ กลายเป็นว่าค่าตับของคุณพ่ออะค่ะ ดีขึ้นมากๆจาก สี่สิบแปด เหลือ สิบสาม ค่ะ จาก สี่สิบห้า เหลือ สิบสอง แล้วในเรื่องของการตกค้างนะคะ ไตพ่อกิ๊กยังทำงานนะคะ อยู่ในเกณฑ์ปกติค่ะ เลยทำให้กิ๊กเนี่ยค่ะ มั่นใจในผลิตภัณฑ์มากๆ ก็เลยอยากเชิญชวนทุกท่านว่า ถ้าทุกท่านเปิดใจรับประทานแล้วอย่าลืมตรวจเลือดนะคะ มันจะทำให้แนะนำบอกต่อง่ายขึ้นค่ะ ในส่วนของรายได้เงินคืนนะคะ เรียกได้ว่าเรารับตั้งแต่ที่เราเนี่ยบริโภคเลย ก็ในส่วนของที่ลดราคาสมาชิก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ จากราคาปกติใช่ไหมคะ แต่เซตนี้มันเป็นราคาพิเศษใช่ไหมล่ะคะ ที่มันถูกกว่าราคาสมาชิกลงไปอีก เหลือ สองหมื่นสี่พันหกร้อย บาทเท่านั้นค่ะ แล้วในสินค้า แต่ละตัวค่ะ เราจะมีปันผลเงินคืนอีก ซึ่งตรงนี้ก็จะเป็นรายได้ที่ชื่อว่า Shop and Share Bonus ค่ะ ห้าเปอร์เซ็นต์ เราคำนวณจากอะไรนะคะ คำนวณจาก ในส่วนของ ราคาสินค้าที่เราจ่ายไปอะค่ะ ถอดแวตนะคะ ซึ่งตรงนี้คือ สองหมื่นสี่พันหกร้อย บาท หารด้วย หนึ่งจุดศูนย์เจ็ด ก็จะเป็นราคาที่ถูกถอดแวตแล้วคือ สองหมื่นสองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ถูกไหมคะ ตรงนี้ Unilever จะปันผลให้กับท่านเนี่ยค่ะ ห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ จากราคาสินค้าถอดแวต ก็จะเป็นเซตนี้เนี่ย ได้เงินคืนอยู่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ บาท เป็นส่วนลดอีกทอดหนึ่งนะคะ ซึ่งตรงนี้เขาจะปันผลเงินคืนให้กับเราเนี่ย ภายในวันที่ สิบห้า ของเดือนถัดไปค่ะ แล้ว สำหรับใครหลายคนที่รู้สึกว่าอยากจะทานเซตนี้อีกและอยากได้ราคาแบบนี้อีกนะคะ ก็จะมีในเรื่องของโปรแกรมสนับสนุนในการซื้อซ้ำ สุดคุ้มค่ะ เรียกว่าโปรแกรม Auto Ship ค่ะ โปรแกรมนี้ค่ะจะมีในเรื่องของ การรับ ต่อเนื่อง หก เดือนนะคะ แล้วก็แต่ละชุดเนี่ยจะมีของแถมให้ด้วย แล้วก็ฟรีค่าจัดส่งด้วยค่ะ ตรงนี้สามารถตัดบัตรเครดิตและบัญชีธนาคารได้นะคะ แผนรายได้ของเราเนี่ย ถ้าเราเริ่มที่จะใช้ดี แล้วเราเริ่มบอกต่อแล้วเนี่ย เราก็จะสะสมผู้บริโภคใช่ไหมคะ จากรายได้แผนหนึ่ง สอง สามนะคะ เรามาดูกันว่ายังไงบ้าง ถ้าสมมติว่าเราแนะนำบอกต่อไปนะคะ ประมาณหกบ้านหรือหกคนที่เขาทาน KOA เหมือนกับเรานะคะ ตรงนี้เนี่ย เรานะคะจะมีธุรกิจที่เป็นธุรกิจขนาดเล็กก็คือตำแหน่งแรกคือ เอส บี พี แล้วในส่วนของการมีธุรกิจขนาดเล็กตรงนี้ค่ะ เราจะรับรายได้เงินคืนยังไงบ้างนะคะ ทางที่หนึ่งค่ะ ก็คือเป็นสินค้าจำได้นะคะที่ถอดแวตนะคะ คูณ ห้าเปอร์เซ็นต์ ก็คือ หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ บาท เสร็จแล้วเราจะรับทางที่สองค่ะ คือ Connection Bonus ตรงเนี้ย คือมีทั้งหมด หก คนใช่ไหมคะ ซึ่งซื้อเท่าไหร่คะ ซื้อเซตเดียวกับเรา ก็จะเป็น หกคูณสองหมื่นสองพันเก้าร้อยเก้าสิบ คูณ ห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ก็ดูง่ายๆ คือเอา หกคูณหนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะคะ ทางที่สามค่ะ เรียกได้ว่า Group Connection Bonus ตรงนี้คือการรวมเรา แล้วก็คนที่เราแนะนำเนี่ยก็คือ เจ็ด คนถูกไหมคะ คูณด้วยราคาสินค้า แล้วก็คูณอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ ก็คือเป็น เจ็ด คูณ หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ บาท รวมๆแล้วคือเอา หก บวก เจ็ด บวก หนึ่ง ก็เป็น สิบสี่ คูณ หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ บาท เราจะรับเงินคืนนะคะ ในส่วนของการมีธุรกิจขนาดเล็กตรงเนี้ยอยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นหกพันหนึ่งร้อย บาทค่ะ ถ้าตัวท่านเองนะคะ อยากจะได้รับรายได้เพิ่มเติมเนี่ยค่ะ เราก็จะมีในเรื่องของโบนัสจากยอดขายหรือ Group Connection Bonus ที่สูงสุดถึง สิบเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะ และใครๆคงอยากรู้ว่าแล้วพอเป็นธุรกิจขนาดเล็กแล้ว ตรงนี้ต้องรักษายอดยังไงนะคะบ้าง ก็คือจริงๆแล้วค่ะ ถ้าเกิดว่าท่านเนี่ยสามารถมีลูกค้าประจำนะคะ ทุกๆเดือนเนี่ยที่ใช้เซ็ต KOA เนี่ยค่ะ สี่เซตนะคะ ตรงนี้ท่านก็จะรับเปอร์เซ็นต์เนี่ยจากเดิม ห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเป็น เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ที่เพิ่มเข้ามาในทางนี้นะคะ แต่ว่าถ้าท่านน่ะ เออรักษายอดไม่ได้ล่ะ ถ้ารักษายอดไม่ได้ค่ะ Unilever น่ารักมาก ยังให้เปอร์เซ็นต์ท่านอยู่นะ จริงๆอ่ะ ห้าเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหม เพิ่มเป็น หกเปอร์เซ็นต์ ให้กับท่านด้วย แม้ท่านรักษายอดไม่ได้นะคะ แล้วถ้าเกิดว่าท่านเนี่ยขายได้เกินกว่ายอด ก็คือขายได้ สี่ถึงเจ็ด เซตเนี่ย ท่านจะได้รับเปอร์เซ็นต์เพิ่มขึ้นเป็น เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ท่านถ้า แปดถึงสิบเอ็ด เซต ท่านจะได้รับ แปดเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ถ้า สิบสองถึงสิบห้า เซต ท่านจะได้ เก้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ถ้า สิบหก เซตขึ้นไป ท่านจะได้รับ สิบเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะ ต่อมาค่ะ ก็จะเป็นในเรื่องของการที่ผู้บริโภคที่เขาใช้ดีอะค่ะ เขาบอกต่อไปนะคะ ตรงนี้เนี่ยเราจะได้รับในส่วนของ Connection Bonus นะคะ รับสูงสุดลึกถึง สี่ tier หรือ สี่ ชั้นเลยนะคะ ยังไงเราลองไปดูกันนะคะ นี่นี่เห็นไหมคะ คือ สี่ ชั้น ห้าเปอร์เซ็นต์ หนึ่ง ชั้น และ สองเปอร์เซ็นต์ อีก สาม ชั้นนะคะ เรามายกตัวอย่างกันนะคะว่าสมมุติว่าเรานะคะมีการบอกต่อไป หก คนนะคะ เราก็จะรับ ห้าเปอร์เซ็นต์ ชั้นแรก แล้ว หก คนเนี้ยค่ะ บอกต่อไปอีกคนละ หก นะคะ ก็จะเป็น สามสิบหก ใช่ไหมคะ ตรงนี้จะได้รับ สองเปอร์เซ็นต์ ต่อมา สามสิบหก คนบอกต่อไปอีกคนละ หก ก็จะเป็น สองร้อยสิบหก คนใน tier ที่ สาม นะคะ ตรงนี้อีก สองเปอร์เซ็นต์ ต่อมา สองร้อยสิบหก บอกต่อไปอีกคนละ หก ก็จะมี tier เนี้ยค่ะ อยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบหก คูณ สองเปอร์เซ็นต์ นะคะ รวมๆทั้ง สี่ ชั้นแล้วนะคะ สี่ tier แล้วเนี่ย รายได้อยู่ที่ประมาณ เจ็ดแสน บาท โอ้โห สูงมากๆ ก็คือเรียกได้ว่าถึงแม้ว่าท่านนะคะ ไม่ชวนใครทำธุรกิจเลย ท่านแค่ดูแลลูกค้านะคะ ให้เขา happy และเขาบอกต่อให้กับท่านนะคะ ลงลึกถึง สี่ tier ท่านมีรายได้หลักแสนได้เลยนะคะ